มาทีหลังอย่าหวังเป็นที่หนึ่งไอ้สัตว์ ถึงเฮาสิบ่เคยเฮ็ดให้โตยิ้มได้ แต่ก็บ่แม่นผู้ชายที่เฮ็ดให้โตเสียใจคือกันล่ะวะ
ก็มีแค่ใจตัวคงบ่ฮู้เปิ้นมันคงข้ามไปก่อนหักแต่หน้าตัวคงบ่ฮู้ตัวเลยมองข้ามไปก่อนก็เข้าทั้งงามใครจะไปสู้
อ่ะอ่ะอ่ะ คำคมผมอาจจะบ่เสียบ แต่ว่ามาเคียบมันคือหน่วยนา ผมนี่บ่มีดอกซุปเปอร์คาร์เพราะผมนั้นมีแต่ให้มีแต่หน้า ถ้าคบกับอายจะบ่ให้มีน้ำตา มีแต่อายสิพาน้อง
เอากูไปเปรียบเทียบกับคนดีอ่ะ กูก็เบิ่งซัวอยู่เบิดปีนั่นวะ ค่อยเสียกเอ้ย
Hold up, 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 hold up.
มาคุยเล่นเล่น ระวังหัวใจหยุดเต้นนะไอ้สัส
วิ่งตามคนบ่มีใจ วิ่งไปก็เจ็บส้นตีนซื่อๆ ที่ฮักที่หวงอ่ะบ่แม่นหยังได ย้านเจ้าบ่ให้ซี้ เอาจริงๆนะเว้ย ผู้หญิงที่ทรงห้าวๆอ่ะ พูดติดทะลึ่งทะลึ่งนิดหน่อยอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ มันสิตั๋วสีมึง ฝากไว้ให้คิด โอ้ย ดองแชทกูปานว่าหน่อไม้เลยเนาะ ห่าขวมึงเอ้ย ไปดูหนังด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกัน เดินจับมือกัน ไม่ใช่พี่น้องนะครับ ลูกค้า VIP ว่าด้วยเรื่องความสูง ก็สูงอยู่เด้ แต่ถือมองข้ามเสย แบบใดวะ ความฮักก็เหมือนยาบ้า บ่มีก็แล่นหา พอได้มาก็จูดถิ้ม ว่าซั้น เป็นชู้ก็บ่แม่น เป็นแฟนก็บ่ใช่ เป็นหยังก็บ่ได้ เราเป็นได้แค่คนคุย ว่าซั้น คันเขาบ่ฮักอ่ะ ก็ให้ฮักเจ้าของหลายๆ อย่าไปใส่ใจเลย คนที่เขาบ่สนใจเราอ่ะ สนใจคนที่เขาสนใจเราดีกว่า แล้วก็ให้โอกาสของเขา สิว่าไปญาติก็บ่หลายเดะ แต่คุยกับไผก็ได้แค่พี่น้องอ่ะ พี่น้อง ไอ้สัตว์ ล่าสุด เธอบอกเราว่าไปอาบน้ำ นี่ก็ผ่านไปเดือนนึงละ สงสัยจะถูสบู่อยู่